สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมนะครับที่รับชมช่องส.เพิ่มพูนยานยนต์นะครับ วันนี้เราพามาพบกับอีแตนนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นโครงเปล่าอีแตนนะครับ เป็นครัชซีรถยนต์นะครับของโตโยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถกันนะครับผม อันนี้ทางร้านเอาเครื่องเจ้าพลังนะครับ85ทดลองใส่นะครับผมเช็คระบบนะครับ นี่ครับเป็นคานด้านหน้านี่ครับแหนบ ยางหน้าเป็นยางสยามนะครับผม600ขอบ14นี่ครับสภาพยาง อันนี้เป็นด้านหน้านะครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งจองนะครับผมให้ทำสีดำคาดแดงนะครับ ครัชซีรถยนต์นะครับเกียร์เป็น5เกียร์นะครับผม4เกียร์เดินหน้าเกียร์5เป็นเกียร์ถอย ระบบใส่สายพานเป็น หัวหมูนะครับผมนี่ครับเป็นหัวหมู คันนี้มีไดชาร์จนะครับผม มีระบบไฟแต่ว่าลูกค้าต้องไปไล่เช็คนะครับผมอันนี้แจ้งลูกค้าแล้วให้ลูกค้าไปไล่เช็คระบบไฟ นี่ครับเป็นยางด้านหน้ายางสวยๆเลยครับผม เป็นช่วงแหนบคัสซี นี่ครับรายละเอียดโดยรอบคัน พื้นไม้กระบะนะครับไม่รวมที่นั่งยาว3เมตรนะครับผม กว้าง1.65 เมตรนะครับสำหรับคันนี้ จัดว่ากึ่งใหญ่เลยครับสำหรับคันนี้อีแตนคันนี้อันนี้เป็นสภาพยางท้ายนะครับผม ยางท้ายขอบ นี่ครับ สภาพยาง ขอบ16นะครับผมนี่ครับยางโยงกันเลยครับ เป็นสภาพคัสซีด้านล่างเป็นสภาพแหนบ ช่วงท้ายของโตโยนะครับผมน็อต5รู นี่ครับ ความกว้างของกระบะ1.65 เมตรนะครับ ยาว3เมตรนี่ครับเป็นช่วงท้าย อันนี้เป็นช่วงเพลาด้านท้ายของรถนี่ครับ ช่วงล่างมีพ่นสีดำให้ลูกค้านะครับผม ลูกค้าแจ้งว่าเอาไป ลากหญ้าให้ควายนะครับผมกับลากอ้อยนี่ครับสภาพพื้นกระบะ หาใช้อยู่ก็คือคันนี้ เอาไปใส่เครื่องใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ มีหม้อแบตแถมให้1ลูกนะครับผมสำหรับคันนี้ ใครหาใช้งานนะครับผม อีแตนทรงครัชซีรถยนต์นะครับผมทักมาได้นะครับผม สำหรับช่องเรา ร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผมเอามาบิ้วสีเช็คระบบใหม่นะครับผม ให้ลูกค้าเอาไปใช้งานสำหรับคันนี้เป็นโครงเปล่าอีแตน นะครับที่ลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วก็เอาเครื่องทดลองใส่วิ่ง ใช้งานได้นะครับผมสำหรับคันนี้ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจทักมาดูรถได้นะครับผมที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผม ร้านเรามีบริการนะครับผมช่วงโปรโมชั่นนะครับผม เดือนธันวาคมนะครับผมเรามีโปรโมชั่นพิเศษทักกันมาได้นะครับ สำหรับลูกค้า ที่จะสั่งจองแต่ว่าร้านเราเป็นร้านแบบมือสองนะครับผมถ้าจะสั่งจองครัชซีรถยนต์คือต้องรอนะครับผม สำหรับต้องรอ ใครหาใช้งานอยู่นะครับผมสำหรับคันนี้ส่งลูกค้าอำเภอชุมแพนะครับผมจังหวัดขอนแก่น นี่ครับสภาพยาง สวยๆกันเลยครับผมสำหรับคันนี้ มีคอกแถมให้มีกระจกจัมโบ้แถมให้นะครับผม สนใจทักมาได้นะครับผม หรือว่าท่านผู้ชมคนใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดติดตามได้นะครับผมสำหรับช่องเรา นะครับ ดูไว้ก่อนนะครับแล้วก็พอเจอคันถูกใจก็ทักมาคุยกันได้ครับผมสำหรับคันนี้ สนใจทักมาได้นะครับ ช่องส.เพิ่มพูนยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0809175382 นะครับอีกเบอร์ก็จะเป็น 0803265528 นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอีแตนไว้ใช้งานนะครับผมทักมาคุยกันได้ครับผม ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับผมสำหรับคันนี้ สนใจทักมาได้ครับสวัสดีครับ